สวัสดีจ้า เช้านี้มาทำลาบหมูวุ้นเส้นกันนะคะ มีวุ้นเส้นจ้า มีหมูบดค่ะ หมูลวกค่ะ ลวกวุ้นเส้นค่ะ เริ่มทำกันเลยจ้ะ ใส่หมูกับวุ้นเส้นลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวสาก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ทีนี้มีอะไรมั่งเรามาชมกันนะคะ ปรุงค่ะ ใส่พริกป่นจ้ะ พริกป่นลงไป นิดหน่อยค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัว นิดหน่อยค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว น้ำปลาดอกหน่อยนึงนะคะ ไม่เยอะค่ะ นี่ แล้วก็ใส่บีบน้ำมะนาวสดลงไปค่ะ บีบใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเอาผักมาใส่นะคะ ผักที่เราหั่นไว้นะคะ มา ผักที่เราเตรียมไว้เราก็มีแค่นี้เลยจ้ะ สาวสาก็สิบ่มีใส่หลายดอกเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นเราอยู่ต่างแดนเนาะ ทำเท่าที่เรามีนะคะ พี่น้องจ้า แล้วก็มาคนให้เข้ากันค่ะ ว่ามันหน้าตาจะอร่อยขนาดไหน ว่าเขาจะออกแบบไหน ออกหน้าตาแบบไหนนะจ๊ะ ลาบวุ้นเส้นใส่หมูสับจ้า นี่ค่ะ พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันหอมค่ะ อันนี้เป็นตาแซ่บป่ะค่ะพี่น้อง ใส่พริกบ่หลายเด้อจ้ะ ในเมนูนี้เป็นของพ่อบ้านทานนะคะ บ่เป็นสาวสาทานจ้ะ ทำให้ชมค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น่ากินบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสาจะจัดจานให้ดูนะคะ ทีนี้โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ลาบหมูวุ้นเส้น หมูสับในสไตล์ของสาวสาค่ะ ได้ก็ฝากติดตามเด้อค่ะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ค่ะ บ๊ายบายจ้า